อืม เกิดกลางแมปจะไปหาเจอแถวไหนอะ <laughs> มาดูแถวนี้ก่อนนะกัน เครื่องด้านในเงียบอยู่ ตรงนี้มีรอย เจอละ รีบล้มคนแรกเร็วๆเลย ลงมาด้านล่างไหม อ้าว ไม่ลง อ่ะ เปิดแผลต่อ ตี้นี้เข้ามากันเป็นทีม เอาคนนี้เลย เบิร์ดแฟต ส่วนเจฟนี่เป็นไฟฉายนะ เสาขาวยังไม่แขวนกันเสาขาวอะ เก็บไว้ก่อน มีบูน น่าจะจุดบูนแถวนี้นะ อืม เราพยายามเล่นโซนนี้แล้วกัน อ้าว ได้ยินเสียงบูนนะ เอ๊ะ ทำไมตัวป๊าบๆเลย ตอกแตกตอกแตก อาจารย์เอ๋ <laughs> ไปทางไหน ก้าวข้ามมา อุ้ย ด้านนอกเสร็จแล้ว ก้าวมา เห็นนะ เจ็บ เห็นนะ โอ้โห เสาอยู่ไกลจังทีนี้ ตรงนั้นหนึ่ง แต่เจฟนี่น่าจะรอช่วยแหละ ขอเช็คก่อน มาไหม เล่นสโลนไป ตัวนี้ เอ๊ะ เห็นคนนะ หลังรถ มานี่ ถึงเวลาสาวขาวออกโรง ฝั่งนี้สองเสาเลย ขึ้นตัวนี้เป็นไง เงียบอยู่ หืม ตรงนี้โดนปลดนะ กับตรงนี้ เห็นรอยด้านใน ก้าวมา มาทางนี้ ได้เดินเข้าด้านหลังหรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ ออกด้านข้าง เป็นนักสืบแถบนะ ฉีกไปไหน โห ไปไกลเชียวนะ คนที่มองหลังหลอกไม่ได้หรอก เอ้า ฉีกเลย ล้ม ล้มแน่แบบนี้ จิ๊บปิ๊บ ตายหลังมา เฮ้ย ตายหลังเลย ตายยาก <laughs> ตอนนี้น่าจะยังไม่มีคนปั่นกัน แขวนเสาธรรมดาไปก่อน ตรงนี้ขึ้นอย่างเงียบ ก็จะมีในบ้านน่ะ มาเช็คกันหน่อย จะเอ๋ ปั่นกันเพลินเลยนะ กระทืบไป ขึ้นด้านบน หืม อยู่ๆหาย เป็นไปไม่ได้หรอกนะ เช็คหน่อย แล้วในบ้านนี้ล่ะ อืมแถวนี้ อ้อนี่ไงเคส มองไปทางไหนอยู่นะ โอเค ตรงนั้นที่ได้ พับมา เฮ้ย ยืนรอด้วย เอาทุกจาน ใต้ดินเสร็จแล้ว พังเลย ดักลายมา เฮ้ย ไม่ดีแล้ว ตรงนั้นมีคนสแตนบาย ขึ้นแขวนบนบ้านนะกัน จะได้แขวนเสาขาวด้วย หลุดไหมเนี่ย เอ้ย หลุดฮุกกันเนี่ย แต่นี้น่าจะมีทางหลังเนี่ย แล้วไง แทงมา ของเล่นเยอะจริงตี้นี้ <laughs> อยู่ฝั่งนู้นสินะ ตามรอยมาก่อน นั่นไง เอเรน ฮึม ไม่ทันละ เครื่องมันเริ่มติดเอาติดเอาแล้วตอนนี้ เสาขาวใกล้ไกล เจออีกคนหนึ่งแล้ว นักสืบแถบไปไหน รอก่อน รอก่อน เฮ้ย perk นอนอยู่ก็จุกได้นี่ ขาดเร็วแบบนี้ ตายไปหนึ่ง อ้าว เจอเจฟ สองคนนั้นเจ็บอยู่ จุดปูน แสดงว่าไม่มีคนปั่นไฟ เขาเล่นอะไรเนี่ย <laughs> งงเลย จะเล่นสเต็ปตู้เหรอ พังไม้ก่อนนะกัน เอ้ยเอ้ยทำไมตัวบาป เฮ้ย เห็นแป๊บๆ ทีนี้ก็เหลือแค่ลิปปี้แล้ว อ้าว ดึงไม่ทันนะแบบนี้ มิสลิปลี่อยู่ไหน ไปดึงกันแล้วใช่ไหม ไม่ก็ลุกเอง แต่คงไม่ใช่ลุกเองหรอก ถ้าลุกเองนี่เขาลุกดึงเจฟแล้ว แสดงว่าอยู่แถวนี้แหละ รอยเลือดมาทางนี้ เฮ้า ตายยาก เครื่องมีการปั่น อ้าว เจอแล้ว เห็นอะไรแดงๆไหม ไม่เนียน <laughs> ไม่ได้เล่นตัวนี้นานมากเลยนะ จบตอนแรกไปได้อย่างสวยงาม อ่ะนี่ไง ว่าแล้วเชียว นอนอยู่ก็จุกได้ <laughs> เราเกิดกลางแมปแล้วเซอร์เกิดไหนเนี่ย วางตรงนี้อันนึง แล้วก็มาวางตรงนี้เลยด้วยกัน มีบูนด้วย โอเค บนบ้านใหญ่ โดดมาได้ทางนี้ อ๋ออ๋อติดเสา โอ้จบเลย เขียนได้ใช่ไหม <laughs> พังเลย รอบมันยาวเกิน งั้นทั้งวันแน่ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่ง พังได้พังอย่าไปกัก โอเค เดี๋ยวเราให้คนนี้พับไม้ใส่ให้หมดแมปเลยแล้วกัน แล้วทุกอย่างก็จะดีเอง วนรอบนี้ดีกว่า อาจเสียเวลาไปหน่อยแต่คุ้มแน่ เพื่อนบอกให้ดีๆไม่ชอบ แขวนเลย จะได้ใช้เปิร์ก สับขาวก็ไปกองอยู่ฝั่งเดียวได้ประเด็นนะ เอาติดอะไรนะ เอ๊ะตรงนี้ไม่ได้นี่มันต้องเอาไว้ฝั่งนี้ ไม่งั้นเครื่องบังสแกนไม่โดน อยู่กันบานเลยนะตรงนี้ อืม ก็พังไม้ตรงนี้เลยเมื่อมีโอกาส เป้าหมายอยู่ทางนี้โอเค เจอแล้ว ทันไม้ไหม โอ้โหเกือบทันนะ เฮ้ยเสานี้ดีอยู่ อยู่นอกระยะโดนพอดี รอยเท้าแถวนี้ เสียงตัวละคร เป็นจิว ตรงนี้ยังมีไม้อยู่ เออพับไม้นั่นแหละดี เอานั้นเร็วจะออกทางไหนอีก โอ้ตรงนี้เสียเวลา โอเค ออกก็ไล่ต่อ ถ้าวนอยู่ที่เดิมนี่ก็ไม่ไล่อะ มันใช้เวลาไล่นานเกิน ตรงนี้ต่าง ไม้ไปแล้ว เกมเป็นอะไร <laughs> ทำไมตัวมันวับวับนะ จะส่องให้ได้เลย <laughs> อยู่ไหนนะคนส่องเนี่ย วิ่งไปไกลเชียวนะ บ้านเล็กยังมีไม้อยู่ ปล่อยเลยด้วยกัน คืนนี้มันได้เยอะแล้ว ฉี่มาไกลเหลือเกินนะเดี๋ยวไว้ ปล่อยเลย เราเล่นใกล้ๆเครื่องไว้ดีกว่า ตอนนี้ เอาเปลี่ยนเสาดิ โอเค เจอบูนพอดี แต่เครื่องนี้ก็เสร็จพอดีอีก วิ่งมาทางนี้ เป็นแค่จิววาเลนไทน์แท้ๆ บังอาจมาปั่นไฟนะ ไปจัดการไวรัสนู่น มาปั่นไฟทำไม ไม่งั้นก็ไปกลายเป็นแซนด์วิชนู่น จิวแซนด์วิชแน่ จำได้หรือเปล่า แต่เครื่องตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วด้วยนะ แต่ว่าไปที่บ้านใหญ่นี้ไม่ไล่นะ เข้าใช่ไหม เออ เขาก็ปล่อย ตัวเรามันตัวโซนอยู่แล้ว เอาเนี่ย ยู อี เนี่ย <laughs> แต่ไม่เคยแขวนเนี่ย เครื่องจะได้กั้น อ้าว แล้วไม้หมดแล้วไงแถวเนี้ย สกินนี้ตูดแน่นดี ระเบิดมาตูม เครื่องทั้งหมดจงกั้น เจอแล้ว <laughs> ปลดโดนอยู่ซะด้วย โหอยู่นี่กันหมดเลยเฮ้ย เอาจิวดีกว่า จิวใกล้ตายแล้วด้วย บังคับใช้ไม้นี้ได้ก็ น่าจะหมดแมปแล้วแต่แค่บ้านเล็กเนี่ย อ่ะวางก็กระทืบไปดิ ไม่ได้เกรงกลัวนะ โลห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่แป๊บเดียวเอง น่าจะยังฮิวกันอยู่หรือเปล่า เอ้ยไม่ก็คนนี้ก็ได้นี่ คนนี้ก็น่าจะตายแล้วนะ ไม่เข้าบันใหญ่เป็นอันโอเคอะ เอ้ยลืมไปมีตายยาก เหลือเครื่องเดียวแล้วด้วย พับมา หมายหมดแมป มีนี่แน่ๆยืดหยุ่น อยู่อีกอยู่ไหมไม่อยู่ เอ้ยหรือว่าอยู่เห็นขาใครแวบๆ ไปนู่นแล้ว เป็นจิว จิวแซนด์วิช แล้วก็หนึ่งแผล เครื่องนั้นกำลังปั่นเพลินๆเลยนะ โอ้ยเสร็จจนได้ เหลือสองคนแล้วก็ไม่น่ายากอะ ทำไมตีแล้วโมเดลมันหยุดนิ่งอะเมื่อกี้ ง้างมา ไม่รู้ว่าเดอะไวท์คนนั้นจะทิ้งเพื่อนไหมนะ แล้วก็รีบตรงไปหาเดอะไวท์เลย โอเคทิ้งเพื่อน